ดูปกหน่อย
ชัดเจนชัดเจนเลย
ไหนดูปกลุงหน่อย
เป็นรูปกองมันชัดเจนมีดูดูประวัติเขาก็เป็นหมู่บ้านทำกองเนาะจังหวัดอ่างทอง อะไรนะผมก็ลืมแล้วข้อมูล เดี๋ยวนะแป๊บเดียว
เป็นวิสาหกิจชุมชนบ่
เป็นตำบลเอกราช
ครับ
ตำบลนี้มีอยู่แปด แปดหมู่บ้าน
อ่า
หมู่หกหมู่เจ็ดจะทำกอง
อ่า
อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ครับ
อ่างทองร้องไห้เหรอ เพลงเพลงสมัยแต่ก่อนอ่างทองร้องไห้ อะไรผมจำทำนองอะไรไม่ได้ นะครับ ตำบลเอกราชนะครับจุดเด่นเขาคือจะทำกองมาแต่นานแล้ว ไม้ที่ใช้ทำก็ไม้ขนุนไม้ จามจุลีอะไรแบบนี้
แล้วภาพแบบนี้คุ้นๆไหมลุง
วัดกันอยู่นะวัดกันอยู่มันมี มันเดินอยู่สองทางอ่ะ
ครับ
หวยงวดนี้ถ้าตามผมมองดูมันคุ้นอยู่แล้วแต่ว่า มันจะหลอกเราหรือเปล่างวดนี้หลอกบางสิ่งบางอย่างอาจจะหลอกเราแบบนี้
ครับ
อืมผมก็ดูชัดๆแล้วจะมีกองตะโพนตะโพนเล็กตะโพนใหญ่ แล้วก็มีคล้ายๆกองทัพแต่เป็นน่าจะเป็นกองลูกเล็กนะวาด
ครับ ไหนดูดูปกกิ้งลุงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจะมีกล่องอยู่สามกล่องเนาะ
ครับ
แล้วมีกล่องสี่เหลี่ยมกล่องใหญ่กล่องหนึ่งแล้วมีกล่องยาวหนึ่งลูกนะครับ
ครับ
ก็เกี่ยวกับกองอะ
อืม
ปกติถ้าเขา ให้ดูให้ดู
มาทางโน้นก่อนแล้วก็เอาขึ้นมาทางนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อาจจะเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนบางคนยังเห็นปกจริงไม่ได้ปกจริง ดีเลย์ช้าหน่อย
อ่ะค่อยๆโยกครับปึ๊บ
เก้ากับหกชิงดำกันอยู่นะชิงดำกัน
อืม
ว่าเราจะเอาเก้าหรือหกถ้าเก้าก็ถือว่าตรง
ครับ
ถ้าหกก็ถือว่าเขาหลอกเก้าอ่ะมาประมาณนี้
ครับ
เราจะมาทางนี้หน่อยเออน่าจะ
อ่าให้ดูรูปปก ให้ดูรูปปกอย่าโชว์นานไม่ได้ครับ
เนาะ
รูปปก
โอ้
เอาตัวอย่างและตัวบนล่างไง
แล้วมันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างหลามันได้เหมือนเดิมมันละ
ขนาดนี้ ขนาดผมก็ยังเปลี่ยนแนวแนวคิดใหม่เหมือนกันทุกวันนี้
เออ
ตัวเดียวเลย
ถ้าเขียนบนบนตัวล่างตัวแค่นั้นก็พอแล้วเขียนอะไรมาก
อืม ครับ
คนจะถูกยังไงก็ถูกอ่ะ
อืม
ขนาดศูนย์ศูนย์ง่ายเหมือนกระปอกกล้วยคนยังไม่ถูกอ่ะ คนว่าหวยอะไรจะออกบ้าๆศูนย์ศูนย์นั่นแหละลูกกลมๆอะไรมันก็เป็นไปได้อะ มันกิ้งตกลงมาศูนย์ศูนย์ก็จบประเทศเห็นไหมผมบอกว่า หวยปราบเซียนนะ วันนี้ก็บางทีอาจจะปราบเซียนอีกรอบก็ได้
อ่า
นะหวยอาจจะปราบเซียนหวยอีกรอบก็ได้ นะครับ
อ๋อเป็นสไตล์ปราบเซียนด้วย
ฝันยังจำไม่ได้ยังยังยัง
ใครจะถามความฝันก็ถามมาได้เด้อ
ถ้าฝันแม่นเลยล่ะ
ใครฝันก็ให้ลุงแปลฝันก่อน
มัน เออใครฝันก็บอกมาผมจะแปลให้หรอก
แต่ผมฝันมาแล้วผมผมว่าหน้าบ้านยายนั่นน่ะทำไมมันมีรถลุงเคยเห็นรถเกรดใหญ่ๆไหม
เออเข้าใจ
ที่ทำถนนยาวๆเคยฝันเห็นไหม
อ่า
มันมาเกตผมผมบอกว่าถ้าใครมาขุดร่องแล้วไม่ไม่เกตผม
อยู่หมู่แปดใช่ไหม
ตื่นไปผมก็ ใช่แล้วผมก็บอกว่าไปเกตผมเลยนะโอ้โหมันเกตบุมบุมบุมอ้าวตื่นขึ้นมานี่ว่าเขาทำถนนสะดุ้งตื่นอ้าวมันไม่ได้ทำ
หมู่แปด บ้านแอดชัดหมู่แปดเนาะ รถเกียรมันมีหกล้อบอกได้แค่นั้นละ
ไง รถเกตใหญ่เนาะ
เออมันมีหกล้อ
ไอ้เหลืองๆอ่ะ
มันมีหกล้อรถตั๊กแตนนะ
เขามาเกตผมหน้าบ้านโอ้
เออบอกได้แค่นั้น วันนี้แปลปกไหมยังไม่แปลมั้งแต่พูดเกินเกินไปก่อน กองมันก็ไม่เก้ากับหกแค่นั้นละ
เออ
แต่น่าจะมีสามกับสี่มั้งแต่บอกไปเปยไปก่อน ให้อาจารย์เลขไปวางตัวเลขไปให้ใครจริงวางไปก่อนเราเดี๋ยวก็วางทีหลังก็ได้
เขียนได้อยู่การบ้านเรา
เออ
เอากองก็ เก้ากับหก
อ๋อ ถ้าเจ็ดร้อยมาศูนย์ศูนย์มาราคาตึม มันจะมีฮาอยู่นะบางครั้งงวดนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรนะเขา เขาสับทางอะไรไม่รู้เขาบอกไม่รู้
อ๋อ
ก็ยื้อสวนทางอยู่ที่เดิมแบบนี้ฮาตึมเลยถ้าหวยออกมาฮาตึมเลยจริงเรื่องเป็นเรื่องจริงกันนี้เรื่อง
งวดงวดนี้นะ
มันมีมันมีว่ามันจะอยู่กับที่หรือมันจะเดินหน้า
ครับ
ถ้าเดินหน้าเราก็รู้แล้วว่าจะเลขอะไรแต่เขาอยู่กับที่นั่นคือปัญหา นะครับปัญหาใหญ่เลย อ่า อ๋อลุงบอกว่าถ้าศูนย์ศูนย์มางวดต่อไปเจ็ดเก้าเอามีความเป็นไปได้อยู่อยู่ประมาณนึง
เจ็ดเก้ายังไม่ได้เคย
ก็อาจจะมาเจ็ดเก้าเก้าห้าเก้าหกเก้าอะไรเป็นไปได้ตระกูลศูนย์
กองเก้า
ก็เจ็ดเก้าห้าห้าเก้าเจ็ดเป็นตัวประจำเขาอะเบื้องต้นน่ะแบบง่ายๆอะ ฝันเห็นคนตายจ้าหน้าศูนย์จะมาอีก ฝันว่า ใส่นาฬิกาข้อมือข้างซ้ายก็เกี่ยวกับเก้ากับศูนย์กับห้าจ้ะ นะครับ ชอบตัวเดียวเอาตัวเดียวก็เจ้าได้จัดให้งวดที่แล้วเราจัดศูนย์ศูนย์ มีคนไม่เชื่อเนี่ยมันก็ หมดปัญญามีแต่สินกให้ยกให้ซื้อให้แหน่จากสิบบาท ก็บอพากันซื้อศูนย์ศูนย์บน
อืม ครับ
ในรูดลักลอยกับบอพากันซื้อที่ที่ว่าจังไร
อืม
เป็นเลขกลุ่มตัวเดิม แต่จะดึงลงต่ำแบบนี้ หรือห้าแบบนี้มันจะเป็นเลขตระกูลประมาณนี้ แล้วเขาจะทำเลขหาบหรือเปล่าหาบก็อาจจะเป็นพวก ถ้าเก้ามาก็อยู่ประมาณเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหกเก้าหก เก้าห้าออกปีที่แล้วจะจะเปลี่ยนตัวก็ได้แบบนี้ หรือจะดึงต่ำห้าเก้าสี่เก้าอะไรไปแบบนี้ได้แบบนี้ ถ้ารู้สึกว่ากองเขาจะเด่นกับ สามกับสี่กับเก้านะ สามกับสี่กับหกสามสี่เก้าอยู่ประมาณนี้
แต่เลขสไตล์นี้ผมผมผมนึกถึงปีที่แล้วเลย
เออ
แต่ก่อนปีที่แล้วเนี่ยมันออกมานี้มันจะมันจะซ้อนกันอยู่สามงวดสองงวด
อืมมันเลขตัวนี้มัน
ถ้ามันมานะ
ห้าห้า เดี๋ยวเดี๋ยว สเต็ป เลขสเต็ปนี้มันชอบเอาตัวเก่ามาออก ห้าหลักแสนก็เอาตัวเก่ามาตัวทีนี้สเต็ปนี้ก็ชอบชอบเอาตัวเก่ามาสองตัวด้วยนี่ปัญหาคือตรงนี้อ่ะ แต่ถ้าเขาไม่ ดึงศูนย์ลงล่างก็จบไป
อืม
ข้างบนเดินไปตามปกติ แต่ถ้าข้างบนขย่ำอยู่กับที่แหละคือปัญหาใหญ่อ่ะ
ครับ
แต่ก็เราก็มีสำรองไว้บ้างล่ะ เออค่อยเขียนเนาะขอบคุณมากที่ยังยังยังไม่ไม่ไม่เร่งอ่ะ เพิ่งฝันว่าไปแต่งงานโดยไม่รู้จักเขาผูกข้อมือไปห้าร้อยบาท น่าคิดอยู่นะห้าร้อย แต่มันคงจะไม่ออกห้าร้อยหรอก ถ้าจะมาน่าจะมาศูนย์ห้าศูนย์ได้อะ เป็นเลขหาบอ่ะ เอาห้ามาไว้กลางเอาศูนย์หาบเอา นะครับอยู่ประมาณหรือจะตีกับศูนย์ศูนย์ห้าก็พอได้อยู่มั้ง จะซ้ำ จะซ้ำเบิ้ลหน้าอีกรอบก็ได้อะมันเป็นไปได้
ปราบเซียนขนาดนั้น
อ๋อก็ ถามเลขที่คิดไว้แต้มสูงไหมออกสูงมากไม่สูงมากเท่าไหร่นะ ถือว่าสูงอยู่ไม่ออกต่ำเท่าไหร่แต้ม ที่ผมทำอะไรแล้วก็คิดเตรียมไว้แล้วล่ะ
ครับ
แล้วต่อต่อต่อจากนั้นไปงวดหน้าไม่ใช่งวดนี้นะงวดหน้าเราก็คิดไว้แล้วอยู่ประมาณนี้
อ่า
มันเข้าสเต็ปเดิมๆหรือเปล่าอันนี้ แต่ถ้าเกิดเขายังยื้ออยู่กับที่ ถ้าเขายังเล่นอยู่ศูนย์มาสองตัวอีกก็เปลี่ยนแต่หลัก ศูนย์แยกแล้วเอาอะไรเสียบรูดหลักหลักสิบก็จบแค่นั้นประมาณนั้น
พูดถึงนะเราจับทางได้ก็
มันอยู่ประมาณนี้มันไม่ไปไหนถ้างวดนี้เขาดื้อเอาศูนย์มาเล่นสองตัวอีกแล้วแยกกัน
ใช่ ครับ
หลักหลักสิบแล้วรูดได้มันมีสไตล์ของเขาอยู่ประมาณนี้
อ่า นั่นแหละ
แต่ตัวแรกที่เขาจะเดินคือ ศูนย์ห้าศูนย์หรือเปล่า
อ่า
หรือศูนย์เก้าศูนย์อะไรก็จะเดินแบบนี้
ครับ อ่าอันนี้นี่ก็ถึงว่าต้องทำการบ้านหนักเลย
ประมาณนี้ เราเราได้ ถามว่าสี่กุมารจะมาไหมเอาไว้งวดหน้ามั้ง ผมบอกล่วงหน้าเลย แต่ถามว่าเขาถ้าถ้าเขาแซงมางวดนี้ก็
อืม
ผิดเป้าเราอะแต่ปกตินะบอกได้ว่าถ้าจะตามสี่กุมารรองวดหน้า
อืม
จัดหนักได้เลย ตามที่ผมมองไว้นะ งวดหน้ายังไง หวยออกยังไงก็ช่างผมว่ามันต้องออกสี่กุมารนะ สี่กุมารร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นะผมบอกไว้ล่วงหน้าเลยประมาณนี้ ผมวาง concept คอน step ไว้ขนาดนี้สามงวดซ้อนนะ อันนี้ก็น่าพอจะรู้แล้วล่ะผมวางไว้ขนาดนี้
ถ้าสาม
เอาใคร แปดหนึ่งเก้าแปดโอ้เจ็ดร้อยอ๋อ อืม ลุงอ่านกี่ช็อต กี่ช็อตงวดนี้ ห้าหลักแสนอ๋อ ยังไม่ได้ดูเลย เมื่อกี้ถูกแต่หลักพันนะเราให้แปดแปดกับแปดเก้าเนาะอืม อืมอืม ลุงสามจะมาไหมปีที่แล้ว บนมีสาม อ๋อสามเก้าห้า สามเก้าห้ากับสี่สามเนาะสามบนสามล่างเนาะ เออสามหลักร้อยกับสามหลักหน่วย
แต่รู้สึกว่าเลขงวดนี้มันเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง
อ๋อที่ออกคู่หน้าตัวหัวคือเบิ้ลหน้าตัวหลังคือเบิ้ลหลังเนาะ
อ่า ใช่ครับ สไตล์แปลก
ปกติเบิ้ล ลักษณะอย่างนี้เบิ้ลมันทะลุไปลงล่างอ่ะ
ๆครับ
มีโอกาสที่จะลงล่างสูงอ่ะ เออ อายุเจ้าอาวาสเท่าไหร่ครับ เจ้าอาวาสไหนเนาะเนี่ยไม่ได้อ่าน
อายุอาจารย์อาจจะพิมพ์ผิด น่าจะเป็นเจ้าวาด
สวัสดีลุงป๋องเพิ่งมาอ๋อยังไม่ได้มีอะไรมากนะคุยคุยไปก่อน อะไรเนาะ เสียงเครื่อง
โอ้ โหเบอร์อะไรยาวขนาดนั้น
หมด คอเซ็นเตอร์แล้วมั้ง
ป้าดสิบสามตัว
คอเซ็นเตอร์แน่นอน
เชื่อไม่ได้รับผมหรอกครับ ไม่ได้กินผมหรอกก็เลยจะโทรมาขนาด
อืม อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวคุยกันไปก่อนเนาะ
ไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะครับ
ฝันว่านกกระจอกคาบแบงค์ยี่สิบมูลบางข้อมูลที่ว่า อันเป็นแนวคิดของผมอะไม่ไม่เกี่ยวกับใครหรอก เออจะไม่ว่าตรงนี้เราพลาดพลาดงวดนั้นเราพลาดแต่ยังไม่เอ่ยว่าอะไรนะ
ครับ ครับ
ยังไม่เอ่ยหรอก <laughs> เราพลาดยังไงแบบนี้แล้วก็ไปแก้ไขตรงนั้นแล้วก็ ตัวต่อไปก็คืออะไรแบบนี้เออมันยัง
ใช่
ยังมีเขาว่า มันมีเขาโครงว่าน่าจะเป็นรูปนี้แล้วก็บันไดนี้เราน่าจะ ปล่อยช่วงหลังๆดีกว่า
ครับ
เอาไว้ช่วงหลังๆของดีไว้ทีหลังดีกว่า ให้
แสดงว่ารู้
ให้อาจารย์ดังเข้าไปก่อน
เพราะว่าลุงก็วางไว้เหมือนกัน
แล้วก็วางไว้ตั้งแต่ หวยยังไม่ออกอะวางไว้คิดไว้แล้ว
ครับ อ่า
คิดไว้ก่อนแล้ววันนี้หวยยังไม่ออก
ครับ
วัดกันสองงวดนี่ เลขที่เราคิดไว้มันจะถูกหรือเปล่า
ครับ
คือยังไงเราก็ต้องคิดไว้ว่าตัวนี้ล่ะ
อ่า
แล้วงวดต่อไปเลขตัวไหนก็เออนี่คิดไว้ประมาณนี้
ผมชอบอ่ะที่ลุงบอกว่าถ้ามาศูนย์ศูนย์แล้วเราไปงวดหน้าเราไปต่อได้เลย
มันไปง่ายมันไปง่าย
ง่าย
คิดว่าไม่ยากอ่ะคิดว่าไม่ยากแต่ว่ามันจะเป็นตัวไหนเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ บางครั้งเราก็ต้องมาไล่เสริมแต่ว่า ตัวที่เราคิดไว้เราก็ไม่ทิ้งแบบนี้เราไม่ทิ้งอ่ะ
ครับ
ยังไงเราก็ต้องปล่อยตัวนี้ประมาณนี้คิดว่านะ
อืม
ก็เลยอืมเอายังไงดีเนาะมันนี้นี่ไปดูความเป็นไปได้มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย แล้วก็พยายามศึกษาอยู่ การเดินของบันไดก็โอเคจบไป เราไล่ไปบันไดปัจจุบันกำลังเดินไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปั๊บถ้ามันไปสุดเส้นเขาก็เปลี่ยนทาง นี้เราไปดู ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสเต็ปนี้เขาทำยังไง ไปจบจุดไหนแล้วก็เดินต่อตรงไหน พอเดินต่อแบบกลุ่มตัวเลขตัวนี้คือเลขอะไรแบบนี้แล้วก็ไปจุดนี้ และปีที่แล้วก็เดินมายังไงแบบนี้ เราก็ไล่ประวัติแล้วก็ลองไปเช็คดูแล้วก็มาดูรูปภาพว่า เขาเขาจะบอกอะไรเราประมาณนี้บางครั้งปกก็หลอกนะ งวดที่แล้วมันบอกชัวร์แล้วบอกว่าดอกป๊อปปี้คือยังไงก็ต้องศูนย์ศูนย์
อืม วันวันที่วันที่มันไม่มา
อ่าเพราะภาพงวดต่อมาอาจจะหลอกเราก็ได้แบบนี้เราต้องมองไปสองอย่าง
ครับ
ปกงวดที่แล้วถือว่าง่ายสุดๆแล้วนะง่ายสุดเลย มางวดนี้ก็กลายเป็นยากเลยเป็นนี้ไม่แต่ว่าเราก็ อาศัยกลุ่มของเราอะกลุ่มตัวเลขอะ ฝันเห็นรูปปั้นพระอยู่บนยอดเขาจ้า คนสุรินทร์อยู่เยอรมันหนออยู่เยอรมันเนาะ รูปปั้นพระ ก็ปกติก็เก้าอยู่บนละเนาะไม่เก้าก็หกประมาณวรวิทย์สงขลาเนาะ อุ้มโมบาย อ๋อลุงป๋องแม่นมากฟุกมั่งเราฟุกมั่ง <laughs> เราโม้จนถูกอะนะ มีศูนย์ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบโจทย์เราจะมีมีแนวอธิบายอยู่ มันมีเป้าไม่กี่เป้าแค่นั้นละ ถ้ามันย่ำอยู่กับที่ก็ศูนย์มาแค่นั้นละมันง่ายๆถ้าก็เดินหน้าเราก็พอจะเห็นตัวเลขถ้าก็อยู่กับที่ก็น่าจะมีศูนย์อีกอะ ศูนย์ปราบเซียนมาอีกนะอาจจะมาอีกก็ได้
เราต้องดูความเป็นไปได้
เพราะเพราะลูกกองเขาเยอะกองกองเขาเยอะ วันนี้อาจจะ เล่นแบบปราบเซียนก็ได้เอาแบบไม่กระดิกเลยก็ได้แบบ